ສະບາຍດີທຸກຄົນ ທັກທາຍສະບາຍດີອີກເທື່ອໜຶ່ງນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ຫຼັງຈາກທີ່ໄປແວ່ທາດໂພນພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍມາແວ່ເຮືອນອ້າຍກັນເນາະ ບ້ານອ້າຍກັນເນາະ ຢູ່ທີ່ບ້ານໂນນວິໄລວັນ ຢູ່ທີ່ແກ້ງກອກພີ່ນ້ອງ. ກ່ອນຊິກັບເຊໂນ ຕົວນີ້ມາເຮັດຄລິບ EP ທີ 2 ເນາະພີ່ນ້ອງ EP ທີ 2 ຫຼັງຈາກທີ່ມາຈາກພະທາດໂພນ. ຕອນນີ້ຢູ່ທີ່ບ້ານໂນນວິໄລວັນພີ່ນ້ອງ ມີບັນຍາກາດແບບບ້ານໆພີ່ນ້ອງ ເກັບພາບບັນຍາກາດແບບບ້ານໆມາໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງ. ທາງຫຼັງນີ້ເປັນກົກພ້າວ ເປັນສວນພີ່ນ້ອງ ເປັນສວນ ກົກພ້າວກໍຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ກໍໄປບອກໄປບ້ານເຕັມ. ອັນນີ້ບັນຍາກາດແບບບ້ານໆພີ່ນ້ອງເອີຍ ເກັບມາໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງອີກເທື່ອໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ວັນອາທິດພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີເວລາໄປທ່ອງທ່ຽວ ໄປຫຼິ້ນຫັ້ນຫຼິ້ນນີ້ ຢູ່ບ່ອນເກົ່າຫຼາຍກະເບື່ອພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍເລີຍອອກມາທ່ຽວ ອອກມານອກສະຖານທີ່ຢູ່ທີ່ພີ້ລະ ບ້ານໂນນວິໄລວັນ ມື້ນີ້ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າໄປຂໍພອນນຳພະທາດໂພນນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັກໜ້ອຍບ່າວຈິດຊິເກັບພາບບັນຍາກາດຕື່ມ ຢູ່ທີ່ບ້ານໂນນວິໄລວັນໃຫ້ເບິ່ງອີກນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕົວນີ້ກໍມາພ້ອມເດັກໆພີ່ນ້ອງ ເດັກໆເຕັມຢູ່ ເດັກນ້ອຍ. ພວກເຮົາມາຢູ່ທີ່ບ້ານໂນນວິໄລວັນພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ມາຫຼາຍປີແລ້ວພີ່ນ້ອງ ປະມານ 6-7 ປີແລ້ວ ແຕ່ກີ້ເຄີຍມາ ບ້ານໂນນວິໄລວັນພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກຳລັງຊິດັງໄຟປີ້ງປາພີ່ນ້ອງ ແວ່ຊື້ປາຢູ່ທີ່ຕະຫຼາດແກ້ງກອກມາປີ້ງ.
ມາແລ້ວກໍເລາະເລີຍ.
บ่าวจิตเคยมาบ้านโนนวิลัยวรรนี่ก็แต่ 6-7 ปีก่อนພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ตอนนั้นมางานส่งสการแม่ของอ้ายกันเนาะ ตอนนั้นบ่าวจิตยังคบกับแฟนเก่าอยู่เนาะพี่น้อง มาพี้แล้วก็คิดฮอดเด้พี่น้องเอ้ย เว้าง่ายๆ เคยมานำกัน คิดฮอดแฟนเก่า โตเคยมานำกันแต่กี้ คิดถึงอดีตเลยครับพี่น้องเอ้ย ทางหลังเป็นวัดพี่น้อง นี่คือวัดบ้านโนนวิลัยวรรณ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศอยู่ที่นี่ต่อ คิดฮอดบรรยากาศเก่าๆ ที่เคยมานำกันพี่น้องแต่กี้ 6-7 ปีก่อนละ ประมาณนั้นพุ้นแหละพี่น้อง ขี่รถจักรมานำกันได้แต่กี้พี่น้องเอ้ย เล่าอดีตให้ฟัง เล่าอดีตให้พี่น้องฟังเนาะ กับแฟนเก่า ขี่รถจักรมานำกัน แต่ก่อนนี่ไปไสไปกันเลยพี่น้องเอ้ย บ่าวจิตกับแฟนเก่า ถือว่าสมควรเติบได้พี่น้องเอ้ย อดีตมันหลายเลยพี่น้อง เลยเฮ็ดให้ลืมยากพี่น้องเอ้ย ใช้เวลาหน่อยหนึ่ง บ่แม่นว่าลืมยากดอก ใช้เวลาหน่อยหนึ่งก็ในการลืมอดีตกับแฟนเก่า แต่ว่าสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย หลาย ไปไสก็เจอแต่อดีตเก่านะพี่น้องเอ้ย มานี่ก็ยังคิดฮอดอดีตเก่าอยู่ ตอนนี้น้องสาวข้อยกำลังปิ้งปลา
ไปไสก็บ่ได้
กินข้าวเที่ยงเนาะ เสี่ยวข้อยเพิ่นกำลัง <laughs> ยำหมากหุ่ง
เฮาคนมีหมู่มีคู่ คนมีหมู่มีคู่
อยู่ที่บ้านโนนวิลัยวรรณพี่น้อง จังได๋แล้วล่ะสิ นั่น ถ่ายเบิ่งพาข้าวให้เบิ่งพี่น้องเนาะ ปิ้งปลาตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย ถ่ายเบิ่งได้เบิ่งเด้อ เก็บภาพบรรยากาศมาให้เบิ่ง เมื่อวานนี้เฮ็ดคลิปสอดกุ้งกับงมหอยเนาะ มื้อนี้ได้เฮ็ดคลิปปิ้งปลาพี่น้อง ปิ้งปลา สิมีสองคลิปพี่น้องเอ้ย แต่ก็แม่นมื้อวานดอก มื้อนั้นพุ้นล่ะ คลิปก่อนๆ นะ คลิปก่อนเฮ็ดคลิปงมหอยสอดกุ้ง มื้อนี้น่ะแม่นคลิปปิ้งปลาอยู่ที่บ้านโนนวิลัยวรรณ ที่แก่งกอก เมืองจำพร แก่งกอกพี่น้อง ตอนนี้แล้วล่ะพี่น้อง
กินเลยได้นี่
ตำบักหุ่งปิ้งปลาพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวนำกัน
อยู่นำจารย์ดม
มาตำหลัง กินตำหลัง
อันนี้สวนพี่น้อง ตอนนี้อยู่ที่สวน บ้านโนนวิไลวรรณพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่ง บรรยากาศ บ้านนอกบ้านนาพี่น้อง ตอนนี้บ่าวจิตรก็ยังอยู่ที่บ้านโนนวิไลวรรณอยู่พี่น้อง ยังบ่ทันได้ออกเมือ จักหน่อยมันสิได้ออกเมือพี่น้อง ประมาณพุ้นละ ค่ำนิดหน่อย ตอนนี้บ่าวจิตรสิพาเข้าไป
สบายดี
เบิ่ง บรรยากาศอยู่
สบายดีพี่น้อง
ที่วัดพี่น้อง วัดอยู่ในวัด บ้านโนนวิไลวรรณ ตอนนี้บรรยากาศอยู่ในวัดพี่น้อง วัดบ้านโนนวิไลวรรณ อยู่แถวแก้งกอกพี่น้องเอ้ย เมืองจำพร บ่าวจิตรกะ เคยมา แต่ 6-7 ปีก่อนมาแล้วพี่น้องเอ้ย คือว่าพี่น้องพังเนาะ ตะกี้ละมากับแฟนเก่าบ่าวจิตรตะกี้ มาแถวนี้ก็คิดให้คิดฮอดเนาะพี่น้องเนาะ คิดฮอดอดีต อดีตมันหลายนะพี่น้อง กับแฟนเก่าก็เลยเฮ็ดให้มันลืมยากนิดหนึ่ง ก็เลยว่าอันนั้น อยู่ที่วัดได้ยังไงนี่ บรรยากาศกะร่มเย็นพี่น้องเอ้ย เจ้านาย เจ้านาย ได้เลยดิ กำลังกินไปนะแม่ ปิ้งแล้ว ปิ้งแล้ว เอาไปกินบ่ บ่ไปกินบ่ อยู่ในวัดพี่น้อง วัดบ้านโนนวิไลวรรณ นี่ก็คือบรรยากาศอยู่ที่วัดเนาะพี่น้อง วัดบ้านโนนวิไลวรรณพี่น้องเอ้ย เก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งเล็กๆน้อยๆพี่น้อง ก่อนจะกลับเซโน มาไว้บ้านโนนวิไลวรรณก่อนนิดหนึ่งพี่น้องเอ้ย ก่อนจะกลับบ้าน ยังจะไปลูกๆเลยดิ มาพี่
มันยังสีแดง
ๆ ยังจ้า มาพี่
เฮ้ย โอ้ย
มหาเหล็ก มหาเหล็ก
สบายดีพี่น้อง
สบายดี สบายดีได้ไหม เข้าวัดพี่น้อง
ฮัลโหล
ตอนนี้อยู่ที่วัด
สบาย เออ เออ นี่
ตอนนี้ก็กำลังสิกลับเซโนพี่น้องเอ้ย กำลังสิกลับเซโนบ้านบ่าวจิตร มาฮอดนี้บ่าวจิตรก็สิขอปิดคลิปนี้เพียงเท่านี้พี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายพี่น้อง